นัทชัยวชิรส์หรือนัทกรุงสยามเขาเป็นสิทธิ์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบเผดิษและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางเมื่อครั้งที่เข้าแข่งขันและได้รางวัลแฟนพันแพ้จากุคามรามเทพเมื่อปี2007ด้านงานพิธีกรคุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการและในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปปลุกตะลุยคุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ในรายการวไรตีทีน อยู่ที่การป้องกันมากกว่าเพราะว่าการป้องกันไม่ให้มีเซ็กมากกว่าหรือเปล่ามันกคงบอกไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าทำแบหนูมันก็20ขึ้นก็คงโอเคแล้วค่ะไม่ใช่ว่าโอ้โหสิบสามก็จะมีแล้วแบบอย่างเล็กๆอย่างเริ่มจากบุหรี่ในทุกรุเรเลยมีปัญหาด้านนี้อยู่แล้วเราจะป้องกันยังไงให้เขาไม่สูบ ผมเชื่อว่าเรายอมรับจุดจุดนั้นได้ถึงแม้ว่ามันจะพลาดก็ตามแต่ถ้าเราทำเต็มที่แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วเราได้เรียนรู้กับสิ่งที่เราพลาด สวัสดีครับสวัสดีครับรบกวนหน่อยพี่มาจากรายการวอร์เรนที้ทีนวอร์เรนที่มันๆของคนวัยทีนวันนี้จะขออนุญาตมาสัมภาษณ์เราซึ่งเราเป็นคนวัยทีนอยู่ในเขาเรียกว่าสถาบันอันนี้ที่ชื่อว่าสันติราวิทยาลัยสราบนครับผมก็สันติราตอนนี้ชื่อเต็มว่า สันติราชวิทยาลัยสันติราชวิทยาลัยเนี่ยมีระบบการศึกษาแบบชั้นมัธยมศึกษาต<ช>ั้งแต่ชั้นหมหนึ่ถึงหมหกใช่ครับแล้วเรารู้ไหมว่าทําไมที่นี่ถึงใช้ชื่อว่าสันติราชก็คือ แต่เดิมโรงเรียนสันติราชนะครับก็เคยเป็นของเอกชนมาแต่พอมีทางกรมตำรวจเข้ามาช่วยดูแลเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ดูเกี่ยวกับทางกรมตำรวจมากขึ้นก็เปลี่ยนชื่อสันติราชให้แนวแนวแบบว่าคล้ายๆกับการบริหารการจัดการของตำรวจหน่อยนึงใชงใช้คำว่าสันติราชใช่ครับแล้วเรารู้สึกยังไงกับเมื่อเรารู้ประวัติโรงเรียนมาแล้วผมคิดว่าเป็นสันติราชก็เป็นโรงเรียนที่ดีแห่งหนึ่งไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทยเหมือนกันครับทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเลือกเรียนยังไง ตรงนี้มีใครทํากิจกรรมให้กับโรงเรียนไหมครับก็ช่วยงานโรงเรียนเรื่อยๆครับก็เวลาโรงเรียนมีงานอะไรก็ช่วยมาช่วยตลอดอ๋อแ,แ,แล้วมีใครเป็นนักกีฬาไหมเดนินดนตรีนักกีฬามีไหม รังหยุดยงหยุดฉันนั่งยิ้มลำพังหัวเราะลำพังนี่คือความสามารถของนักศึกษาหรือนักเรียนของอโรงเรียนสันติราชซึ่งพวกเขาเป็นวงมีวงใหญ่ซึ่งวงเนี่ยเขาสามารถรับจ้างเล่นตามที่ต่างๆได้ไปออกรายการนดังหลายที่นะครับลองฟังดูครับอยากจะหยุดเวลานี้ ทเอมาาให้้นนธผมรอทนหุกอยู่เนี่ยหยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหนหยุดหยุดความรักทั้งหัวใจหยุดอยู่กับเธอคนเดียวขอทำเป็ดหน่อย สวัสดีครับน้องน้องครับกบุัครับวัีครับที่มาจากรายการวาไรตี้ทีมก็เมื่อสักครู่ก็สัมภาษณ์น้องน้องไปกลุ่มหนึ่งละอันนี้ก็จะมาคุยกับเรากลุ่มหนึ่งซึ่งดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นม6ป่ะใช่ครับจบนะครับอ่จบการศึกษาแล้วนี่ก็ จบแล้วเหมือนกันจบแล้วค่ะจบแล้วแลนี่นี่กำลังศึกษาอยู่ชั้นม .6 ครับกำลังอยู่ม .6 ขึ้นม .6 ครับขึ้นม .6 ขึ้นม .6 เอ่อคืออย่างนี้ตอนเนี้ยในขณะที่เรากำลังจะจบเนี้ยเราเตรียมตัวยังไงก็มี่านนังสือบ้างครับเรียนพิเศษทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราจะเรียนอะครก็คิดอยู่ว่าจะเรียนอะไรอะไรเงี้ยแล้วแล้วแล้วคิดคิดหรือยังก็จะเรียนอะไรก็เนี่ยครับนั่งเลือกคณะอยู่นั่งเลือกคณะกันอยู่แล้วเราวิศวะครับ วิศวะทำไมถึงเลือกเรียนวิศวะความชอบความชอบก็ชอบการคำนวณแล้ะเราเหมือนกันเลย <laughs> ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองแล,ว, <laughs> แลวตอนนี้จบเลยรงจบแล้วค่ะจบแล้วจบแล้วอันนี้คือจบไปแล้ว,ลว <laughs> ได้ที่เรียนต่อหรือย,ยังครับได้แล้วได้แล้วเริ่มจากคนนี้ก่อนตอนนี้เรียนที่ราชมงคลธัญญาราชมงคลธัญญาคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ วิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ชื่อเก๋มากแล้วเราเตรียมตัวยังไงในการที่เราจะไปเรียนคณะเนี้ก็ขยันหน่อยอ่ะขยันใช่ขยันมากขยันมากไม่ใช่ขยันหน่อยหน่อยดูนั่นะรน่ะไรอ่าแต่แล้วถัดมาท่านนี้ตอานนี้อยู่พระจำกร้าเจ้าคุณทหาะไรกระบังครับอ๋อคณะสัตวศาสตร์ครับคล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่เราจะเรียนได้เกษตรเพิ่มขึ้นเป็นพวกเกี่ยวกับฟาร์มการดูแลสัตว์เพิ่มขึ้นแล้วก็การแปรรูปจะมีเอกให้เลือก อย่างนี้ตอนเราจบมัธยมนี่เราเก็บเฉลี่ยเท่าไหร่ทำกิจกรรมด้วยก็อยู่ประมาณ2.75ครับอืมก็ไม่สูงเท่าไหร่นะไม่สูงไม่สูงเท่าไหร่คือไม่เหมือนพวก3.5 3.8ุดห้าสามจุดอะไรพวกนั้นเขาเรียนอย่างเดียวพวกนั้นน่าจะแว่นหนาๆอย่างนี้ป่ะ3.5ป่ะ3.2มจไม่ครบอ่ะ3.2ไม่ไ,มไมหว คิดอย่างไรกับคําว่ารักในวัยทีมเรื่องปกติเรื่องปกติก็ทุกคนออกไปเลี้ยงธรรมดาคือคือธรรมดาถ้าเกิดเจาะจรงเข้าไปว่าเรามีแฟนแล้วมีผลอะไรกับชีวิตของเราไหมมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าการอยู่ที่ตัวอยู่ที่ตัวามากกว่าก็แต่ว่าเราได้แฟนนี่แบบชักชวนกันเรียนดึงกันเรียนก็มันก็ดีหัวเราใช่แล้วเคยอกหักมั้ย ประจําพออกหักแล้วมีผลในชีวิตเราไหมไม่อลพี่ไม่มีผลใช่เรื่อยๆแล้วอันนี้มีแฟนค่ะเป็นยังไงฮะแฟนคนนี้ทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างก็เหมือนเดิมปกติแต่จะดูว่าเรามีความรับผิดชอบมากขึ้นเพราะก็เหมือนกับว่าก็น้องคนนี้ที่บอกไม่เรียนแล้วแฟนช่วยอย่างเงี้ยหนูก็ช่วยเขาอย่างเงี้ยดึงเขาขึ้นมาจากแขนอะไรอย่างเงี้ย มีแฟนเนี่ยกลายเป็นภาระของเราท like ี่ต้องไม่ใช่ภาระเือแบบทำให้เราแบบมีความรับผิดชอบมากขึ้นให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นใช่เข้าใจตอบแล้วแล้วก่อนที่จะมีแฟนคนนี้นี่เคยมีมาก่อนไหมก็คุยมีคุยคุยอย่างเดียวคุยคุยอย่างเดียวแต่ไม่ได้ตกลงปงใจเป็นแฟนกันใเซ็กในระหว่างที่เรายังเป็นไวด์ทีนอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกยังไงมันอยู่ที่การ ป้องกันมากกว่าเพราะเดี๋ยวนี้เหมือนสังคมมันเปิดปกว้างมากขึ้นแล้วเราต้องดูแลตัวเองต้องนึกถึงคนข้างหลังเราป้องกันมากกว่า,อย,าอยู่ที่การป้องกันมากกว่าป้องกันยังไงก็อ,อย่างเดี๋ยวนี้มันจะเปิดกว้างขึ้นในการเรื่องดูแล <c oughs> ในเรื่องเพวกการใส่ถุงยางการเซฟ,ฟตี้ตัวเองอะไรอเงี้ยให้ปลอดภัยเพราะว่าการที่เราเรื่องเรื่องพวกนี้มันเกลายเป็นเรื่องที่มีปัญหามากในในวัยรุ่นในสังคมเราต้องนึกถึงคนที่เขาดูแลเรา นึกถึงคนที่เขาดูแลเราคือใครคือพ่อแม่ถ้าอยู่ที่การป้องกันมากกว่าเพราะว่าการป้องกันไม่ให้มีเซ็กมากกว่าหรือเปล่าใช่ใช่เราน่าจะเซฟตัวเองกเซตัวเองเพราะเราดูว่าอายุเรายังไม่ถึงแล้วเราก็หน้าที่ของเราคืออะไรมากกว่าอในความคิดเห็นของเราเราคิดว่า อายุเท่าไหร่ถึงควรที่จะมีเซ็กได้อย่างน้อยก็ขอให้จบทำงานบรรลุนิติภาวะคิดว่าตัวเองพร้อมพร้อมที่จะรับผิดชอบเท่าไหร่ที่คิดว่ามีพร้อมอายุทำงานได้ไหมยี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเลยใช่แกขนาดนั้นเลยไม่คนเราคนเรามันไม่เหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วนี่เราคิดว่าอายุเท่าไหร่คนที่ถึงจะมีเซ็กได้ของหนูคิดว่าถ้ามีความรับผิดชอบ ถ้านคิดว่าไม่ต้องพึ่งพ่อแม่แล้วตัวเองสามารถหาเงินได้แล้วอะไรอย่างนี้ออายุมันไม่สำคัญอายุมันไม่สำคัญผมเนี่ยรรบพิชชอบเองตั้แต่ยุสิบสามผมหากินเองได้แต่ยุสิบสามแล้วผมไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ตั้แต่ยุสิบสามอย่างนี้ผมก็มีเซ็กได้แต่ยุสิบสามมาเลยก็สังคมไงสังคมอยู่ตัวเรามากกว่า ใช่มันอยู่ที่ตัวเรานะอยู่ที่ตัวเรามากไม่มีใครบังคับเราได้เรื่องแบบนี้อยู่ที่ตัวเราที่จะเลือกมีหรือไม่มีใช่น<ช>ั่นน<ช>ี่ <ๆ S 2> มัน,มนถ,ถ้าจะบอกว่ามีได้ตอนไหนเนี่ยมันก็มันอาจจะระบุไม่ได้ชัดขนาดนะัว่าเราจะมีตอนไหนเลย ตอนที่ตอนที่ไอตอนไหนนี่คงไม่ใช่คือมันต้องมีตอนที่แบบตอนมีอ่ะถ้าจะบอกว่าให้มีอายุตอนไหนตอนอายุมันก็คงบอกไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าทำรับหนูมันก็20ขึ้นก็คงโอเคแล้วค่ะไม่ใช่ว่าโอ้โหสิบสามก็จะมีกันคือคือบางทีต้องต้องเข้าใจว่า 1ิบสก็มีแล้วใช่ใช่คอ่าครนี้ความความคิดเห็นของผมก็คืออยากจะอธิบายว่ากฎหมายเขากําหนดไว้ว่าบุคคลที่อยู่ในความดูแลของบิดามารดาคือ18 1 8ปดถึงยีเนี่ยยังอยู่ในความปกครองของบิดามารดาอยู่เพราะฉะนั้นถามว่าผิดกฎหมายไหมยังผิดอยู่นะกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยร้อยละประมาณนะแปขึ้นไปอิงศาสนาพุทธใ าศาสนาพุทธเนี่ยเขาแนะนําให้เราควรที่จะพ้นจากขีดข้อกําหนดของการดูแลของบิดามารดาก่อนถึงจะควรที่จะมีเซ็กได้<ะ>อันนี้ก็คือความคิดเห็นของพี่ซึ่งเคยเป็นอดีตวัยทีนปัจจุบันก็ทีนเหมือนกันแต่เป็นทีนสุดท้ายเนี <S <S ่ยอย่างสันติราชเป็นโรงเรียนสห คือมันค่อนข้างจะอันตรายนะฮะมันก็มีข่าวเยอะแยะมากมายเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องคบกันเรื่องบางทีถึงขั้นมีในโรงเรียนสมมตุติเรื่องยาเสพติดอะไรอย่เงี้ยถ้าเป็นเราจะป้องกันมันยังไงสาหรับโรงเรียนของเรามันก็เซฟตี้ในระดับพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งบอกว่าอย่างโรงเรียนเราก็จะมีการติดกล้องวงจรปิดในการที่โรงเรียน แต่ในทุกรงเรียนมันก็มุมอับแต่นางทางคณะกรรมการนักรเรียนกับรูก,ก็ทำงานอย่างเต็มที่ในการดูแลนอ้องอย่างการรมการนักเรียนก็จะมีเวรประจําในการดูแลในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเลือเล็กๆอย่างเริ่ม,ม,ม,มจากบุหรี่ในทุกรงเรียนมีปัญหาด้านนี้อยู่แล้วเราจะป้องกันยังไงให้เขาไม่สูบแล้วก็ในบุคคลที่สูบเนี้ยเราสามารถติดตามผลเขาได้ในการที่บางทีจับเข้าค่ายมาดูแลในการเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เชิญผู้ปกครองมาพูดคุยแล้วก็ เออพาน้องเข้าในการอบรมในการปรับตัวในการเรื่องบุหรี่อะไรอย่างนี้ครับแต่เรื่องชู้สาวซึ่งในโรงเรียนบางทีเด็กจะยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการจับได้หรือมีปัญหาแต่ถ้าเกิดเป็นแฟนกันปกติปี้เลิฟสนุกเออนิดๆหน่อยอย่างนี้ก็มีบ้างอันนี้พี่เข้าใจใช่ไหื่อของวัยก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เรามาทำบ้านเขาบอกคิดได้ค่ะสิ่งเหล่านี้วันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาคืนเราครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จแน่ๆครับ คำถามมีคำถามหนึ่งสมมุติว่าในกรณีที่เกิดว่าเ,เราเกิดการที่เรามีปัญหาปัญหาต่างๆนานาปัญหากับครอบครัวเราปัญหากับเพื่อนปัญหากับแฟนหรือปัญหาที่อินทรานรถ้าเราเครียดมากๆทำยังไงดูชีวิตเครียดไหมมันก็มีบ้างตอนช่วงอินทรานนะคะ,ะ้าถามว่าทำยังไงก็ผ่อนคลายก็ฟังเพลงดูหนังอะไรก็ได้ฟังเพลงดูหนังเราก็จะโอเค แล้วปัญหานั้นมันหายไปไหมคือถ้าถ้าเราช่วงนั้นมันจะไม่หายแล้ค่ะอันครายเครียดได้บ้างแต่ถ้าหลังจากเอนทานเสร็จแล้วมันก็หายไปคือถ้าติดก็โอเคถ้าไม่ติดก็โอเคไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อแล้วเราอ่ะผมก็จะไปเล่นกีฬาอะไรพวกเนี้ครับอำงกายให้รู้สึกแบบว่าเล่นกีฬาออกกำลังกายอ๋นนี้เหมือนผมผมชอบเล่นฟุตบอล แล้วเราล่ะถ้าเกิดมีปัญหาเราทำยังไงอยู่กับเพื่อนมากกว่าถ้าเครียดเรื่องแบบนี้มันไม่สมควรที่อยู่คนเดียวมันฟุ้งศรั้งมันเป็นความคิดนะคะคิดว่ามันยังไม่ใช่ที่สุดของชีวิตเนี่ยยังมีอะไรที่เยอะกว่านี้คนที่เขาเจอปัญหามากกว่าเราก็มีเราก็จะได้สามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้เาเรียกว่าปลอบใจตัวเองเออน้องที่ ก็ถ้าเกิดมีปัญหาส่วนใหญ่ก็จะป่งแล้วก็ยอมรับเพราะสิ่งที่เราทําเรื่องพวกนี้คือบางทีถ้าเราทําเต็มที่ที่สุดแล้วผมเชื่อว่าเรายอมรับไดจุดๆนั้นได้ถึงแม้ว่ามันจะพลาดก็ตามแต่ถ้าเราทําเต็มที่แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วเราได้เรียนรู้กับสิ่งที่เราพลาดยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมาค่อยแก้ไขกันทีเพราะเราไม่ได้ยินอยู่คนเดียวครับเพื่อนพ่อแม่เป็นที่ปรึกษาที่ดีกว่าเราอยู่ตลอด เราจะทำํำยังไงให้รัษฎรมีสันติถ้าอยากให้รัษฎรมีสันติเกิดจากความเข้าใจก่อนครับมันมันมันอยู่ที่จุดความยอมรับมากกว่าครับ <c oughs> เราไม่สามารถทําให้ใครชอบเราได้หมดทั้งหมดหรอกครับแต่ว่าอยู่ที่เราจะตอบสนองหรือนี้ของเขาได้มากแค่ไหนเท่านั้นครับ <c oughs> เพราะว่าไม่มีไม่มีใครที่สามารถทําให้เขาได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับอยู่ที่ว่าความพึงพอใจของเขาจะได้แค่ระดับไหนตอนนี้เราอยู่ชั้ไหนนะสิบแปดครับสิบแปดนี่นี่ความคิดของ องวยทีนอายุ18นะฮะ <L> คือผมมีความคิดเช่นเดียวกันคือเห็นด้วยว่าต้องเกิดความเข้าใจกันต้องมีความสมัคคีถึงจะทําอะไรแล้วมันก็จะไปด้วยกันพร้อมๆกันถ้าเมื่อไรที่ในในกลุ่มของเราในคณะของเรามันขนาดความสมัคคีอ่อมันไม่มีสันติอยู่ใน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 สมาคมเราหรือในรัฐดรที่ปกครองกันอยู่พวกก็ทาอะไรมันก็จะค่อนข้างจะมีการ,รติดขัดนะอันนี้ อยากจะให้พี่ที่จบไปแล้วมีอะไรที่จะฝากเตือนน้องๆที่ยังเรียนอยู่ก็ให้ขยันค่ะอ่านหนังสือตั้งใจเรียนเพราะว่าการอ่านหนังสือตั้งใจเรียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในการที่จะทําให้เราเอ็นาัชติดหรือว่าอะไรแม้แต่ภายภาคหน้าก็ตามให้ตั้งใจเรียนที่สุดแล้วนี่ก็อยากให้ใช้ชีวิตของมัธยมให้เต็มที่ที่สุดครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ได้ ประสบการณ์เราได้เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆกับตลอด6ปีที่ได้ทํากิจกรรมหรือว่าแมกระทงการตั้งใจเรียนก็ตามครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้วันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาคืนเราครับว่าเราจะได้ใช้ในชีวิตในภายภาคหน้าแน่ไม่ว่าจะการทํากิจกรรมหรือการเรียนก็นะแล้วเราจะประสบความสําเร็จแน่ๆครับ สวัสดีครับน้องๆครับส,สวัสดีครับที่มาจากรายการวาไรตี้ทีนครับวาไรตี้มันๆของคนวัยทีนตอนเนี้ยมีคนไหนเนี่ยทางานระหว่างเรียนไหมคุณน้องคือทําเดือนแรกก็ได้ประมาณ9ก้าพกว่าครับเราคิดไหมว่าเราจะไปทํางานอะไรนอกจากงานอันนี้หลังจากที่เราเรียนจบแล้วก็คิดค่ะ <c ough> งานอะไรก็ถ้าเป็นหนูหนูว่าจะไปทําเกี่ยวกับ <usage> นิเทศนะคะนิเทศเรียนต่อค่ะนิเทศเรียนต่อคณะนิเทศทำงานเกี่ยวกับเรื่องนิเทศเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ที่เป็นยงใญยเครือข่ายของนิเทศใช่ค่แล้วคิดคิดไหมว่าหลังจากที่เราได้ทํางานตรงเนี้ยเราเอาเวลาที่เราทํางานตรงนี้กับเวลาเรียนตรงเนี้ยมาจอยกันยังไงบ้างเราเผื่อเวลายังไง ก็เราต้องรู้ว่าเออเราทํางานเวลาเท่านี้นะแล้วก็เวลาเรียนของเราเวลาอ่านหนังสือของเราแล้วราเวลาพักผ่อนของเราอะไรอย่างนี้เวลาแบบว,ว่าอยู่กับพุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องแบบแบ่งปันจัดส่วนแบบเวลาอ๋อคือเราจัดสเต็ปเวลาไว้เรียบร้อยแล้วใช่ค่ะนะสุดท้ายเนี่ยฮะตอนนี้อยู่ในรายการวไรที้ทีนเนี่ยน้องอยากจะฝากอะไรกับวัยทีน หรือวัยที่ปกครองวัยทีนอยู่ก็คือวัยคุณพ่อคุณแม่เราที่ดูรายการนี้อยู่ไหมก็อยากจะฝากไว้ว่าวัยวัยทีนเนี่ยนะคะก็แบบสามารถแบบว่าเป็นสื่อนําให้แบบว่าเรามีความคิดหลายๆด้านแล้วก็สามารถให้แบบว่าน้องๆหรือคนที่แบบว่าดูหรือว่าชมของเราก็แบบว่าสามารถแบบเอาแบบปรับชีวิตหรือว่าดูสิ่งที่แบบว่าเตงนกระมังกะก้าวไปว่า จะก้าวไปในทางไหนที่ดีหรือว่าคนที่กำลังจะกล้าวไปในทางที่ผิดให้คิดแล้วก็รู้ว่าถ้าเกิดเราทําสิ่งนี้ไปผลที่ออกมามันจะเป็นยังไงสื่อของวัย t e e ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เรามาทาบ้านเขาบอกคิดได้ค่ะอาฮะอ่าฮะเอาละครับตอนนี้ก็ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการว a ร์เรนตี้ทีนวอร t y รตี้มันมันของคนวัยทีนนะครับก็ได้รับฟังความเห็นของน้องๆไปหมดแล้วนะครับเขาก็มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมที่เป็นท่านผู้ชมในระดับวัยผู้ปกครองและท่านผู้ชมที่เป็นระดับวัยทีนคงได้ข้อคิดไม่มากก็น้อยโปรดเข้าใจคนวัยทีนให้เพิ่มมากขึ้นนะครับรายการว a ร์เรนตี้ทีนต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ตอนหน้ากับรายการว a ร์เรนตี้ทีนวอร์เรตี้มันมันของคนวัยทีนนะครับทางช่อง ไทยพิรมครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะวัดเบนจมะบวพิพวเษเขาได้ชื่อว่าชายล้วนคร<ช>ับฟุตบอลนี่มีดีแค่ไหนมีก็คือว่าทำให้พวกเราในสามปีได้ครับในขณะที่เราเล่นเนี่ยเรามีปัญหากับการเล่นหรือมีปัญหากับการเรียนแบ่งเวลากันยังไงแบ่งเวลาทำการบ้านหรือว่า เวลาฝึกซ้อมแต้องจัดสองวิวัให้ดีเรียนโรงเรียนนี้มีความภาคภูมิใจอะไรเป็นชายล้วนครับที่ต่อทีชอบชายล้วนนี่เป็นเกย์ัะเนาะเรามีความรู้สึกยังไงที่บุคคลภายนอกเขาเห็นว่าเนี่ยคือโรงเรียนของชายล้วนซึ่งบางคนเขาพูดว่ารุนเตรียมชายมีแต่พวกตุ๊ดพวกเกย์กกกกมาเล่นหมพวกเพศก็เล่นได้ไที่ชายก็เล่นได้ที่หญิงก็เล่นได้พวกเพศทั้<ท><ท>งดีได้ทั้งหมด ผมว่าโรงเรียนชายร้วที่มีดนตรีไทยเนี่ยผมว่ามันเป็นสเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับกฎก็ไม่มีห้ามเข้ามาเได้แล้วตำรวจไี่วปตรวจบ้า